สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกันในช anel ของผมนะฮะวันนี้เนี่ยผมก็จะมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการเดินป่าการทำงาน ที่ต้องใช้แสงไฟ นะฮะ หากว่าใครมีโอกาสได้เข้ามาเนี่ยคงจะได้ติดตามข่าวที่ผมรายงานนะครับสารคดี การท่องเที่ยวอื่นๆอีกมากมายนะครับซึ่งเป็นของส่วนตัวนะวันนี้เนี่ยผมมี ไฟฉาย น่าจะเป็นรุ่นล่าสุดที่นำเข้ามาในเมืองไทย ของยี่ห้อหนึ่งนะครับแล้วความสว่างมันเนี่ย สามพัน lumens นะฮะ ชอบมาก เพราะว่ามันมีความสว่างมาก นะครับแล้วไปได้ไกลด้วย นะฮะรวมถึง เป็นแบตเตอรี่ที่ มันอยู่ในตัวสามารถชาร์จได้ นะฮะ ถามว่าทำไมถึงชอบ ไฟฉายไฟฉายผมก็มีหลายยี่ห้อเหมือนกัน นะครับทั้ง ในส่วนที่ว่าได้ได้มาจากญาตินะแล้วก็ซื้อหาต่างๆนานา นะฮะ การที่ใช้ไฟฉายเนี่ยมันเป็นประโยชน์ตรงที่ว่าผมเดินทางไปทำข่าว นะครับเกี่ยวกับพวกภัยพิบัติอะไรอย่างนี้นะฮะ ในยามค่ำคืนเนี่ยแสงไฟถือว่ามีสิ่งเป็นส่วนที่ว่ามีความสำคัญมาก นะครับเป็นส่วนที่ ใช้ประโยชน์ในการเอาตัวรอด นะจากพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขอ แล้วก็สามารถค้นหาคนได้ในยามที่ ต้องมีการตัดไฟแบบนี้เป็นต้น นะฮะพอเห็นว่ามันมีอุปกรณ์ที่ใช้แสงไฟเนี่ยค่อนข้างที่จะได้ดี สูงนะฮะความแรงสูงอะไรเงี้ยฮะเลยชอบมาก นะครับซึ่ง พอพูดถึง สามพัน ลูเมนเนี่ย มันเยอะสำหรับผมนะฮะแล้วไปได้ไกลด้วยนะครับบางทีเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะใช้กัน นะใช้กันในการ สาดไฟ ในช่วงระหว่างที่มีการปฏิบัติงานนะครับทีนี้เดี๋ยวผมแกะกล่องดีกว่า นะจริงๆเนี่ยก็ แกะไปเบื้องต้นละเอามาดู นะครับ คือหลานช่วยแกะนะฮะมันก็เลยเย็นๆหน่อย นี่ให้ดู มาถ่ายแกะกล่อง ปึ๊บจริงมันเป็นด้านหลังมันนะ อ่า โอ้ ปึ๊บอันนี้คือด้านหลังมัน นี่คือด้านหน้ามัน นี่ฮะ ด้านหน้ามัน เป็นแบบนี้ ตรงนี้เนี่ยไว้ทุบกระจกได้ นะ เป็นอาวุธป้องกันได้หากว่าเกิดเหตุคับขันขึ้นมานะครับ เออ มันน่าจะชาร์จได้ตรงข้างๆเนี่ยนะแต่ว่าผมยัง ยังไม่ได้เล่นเลยนะฮะยังไม่ได้เล่นเลย เพิ่งที่จะเอา แกะมาดูนี่แหละ นะครับแต่ว่ายังไม่ได้เล่น อืม เนี่ย ทีนี้มันปรับระดับได้ นะครับมันปรับระดับได้ โฟกัสได้ไหม เนี่ยมันปรับระดับได้ แสงไฟค่อนข้างแรงนะครับพอปรับระดับเนี่ย หกระดับครับ จะแรงมากหนึ่ง สองสามสี่ ห้าอ๋อนี่แสดงว่านี้นี่คือเริ่มหนึ่ง สองสามสี่ห้าหก ห้า นะ แต่ผมอาจจะกดผิด ผิด นะครับ แล้วก็ มีตัวเหน็บมานะครับมีตัวเหน็บมาให้ จริงอยากได้แบบเป็นตัว ซองใส่เนาะซองใส่ที่ไว้ติดกับคาดเอวได้อะไรเงี้ย น่าจะมีการขายแยกเคยเห็นอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วมีอะไรฮะนี่ฮะ Type C มาให้ เดี๋ยวนี้อุปกรณ์อะไรก็ใช้ Type C นะฮะ อืมรุ่นใหม่ๆเนี่ยเพราะมันจะชาร์จเร็ว นะครับ นี่ซอง ซอง ก็ เอาไว้ใช้ คาดเข็มขัด นะฮะ แต่จริงก็คือผมอยากได้ตัวที่มันเป็นเหมือนพลาสติกแข็งๆเนี่ยที่มันปรับทิศทางได้หมุนแก๊กแก๊กแก๊กอะไรเงี้ยนะฮะ แบบนี้นะฮะ ผมจะใส่ด้านหนึ่ง อ๋อใส่แบบนั้นน่าจะถูกแล้วมั้ง นี่ฮะ ก็เป็นประโยชน์ครับ ได้มาตอนแรกชอบมาก คือ ดูในอินเทอร์เน็ตมาสักพักหนึ่งแล้ว นะครับ พอได้มานี่ชอบเลยนะนี่คืออะไร สายคล้องเหรอ นี่ผมไม่แน่ใจนะฮะ อ๋อใส่คล้องข้อมือ น่าจะเป็นแบบนี้ นะครับ อืมก็เดี๋ยวคล้องไป นะ ประมาณแบบนี้ ปึ๊บ นี่ครับ คล้องไป คล้องมือเรา นะ ทีนี้เนี่ย ตัวปรับระดับอยู่ด้านหลัง มันกันน้ำได้ด้วยนะฮะ มันกันน้ำได้ที่ผมชอบเนี่ย คือมันกันน้ำได้ เวลามันฝนตกอะไรเงี้ย นะใช้งาน แบตเป็นแบบไหน โอ้โหก้อนใหญ่ฮะ ก้อนใหญ่เลย อืม ก้อนใหญ่ครับ อืม แล้วก็ชาร์จข้างๆนะครับ ชาร์จข้างๆ เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งเพิ่งเปิดมาใช้ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนราคาเนี่ยค่อนข้างสูงนะ สี่พัน กว่าบาทนะ แต่ว่าผมเคยมี มีบางยี่ห้อเนี่ยราคา เก้าพัน กว่าบาทเลย นะครับก็ใช้งานดีอยู่ใช้มาหลายปีละ สี่ห้า ปีละทนทานมาก นะครับก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับแล้วแต่การใช้งานนะครับ